ดอกไม้เหรอลูก หนูนั่งดูดอกไม้เหรอ หืม ชอบเลยเหรอหืม อ้าว ไปเด็ดดอกไม้ของยาเล่นแล้ว ไปเด็ดดอกไม้ของย่าเล่นแล้ว หืม ดอกไม้เหรอลูก อืม ไม่ขอดอกไม้ ขอ กิ๊บแม่ ขอ กิ๊บแม่ Ja, danke. Gib mir. Dankeschön. So schön. Nein, nein, hier. Hier hast du schon. Genau. หืม ดอกไม้แกสวยจริงๆ เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึงฝรั่งแก่กับฝรั่งหนุ่มแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มีคนถามกุ้งมาทางหลังบ้านทาง เฟซบุ๊ก เนาะว่า เขาควรที่จะเลือกฝรั่งหนุ่มหรือฝรั่งแก่ดี กุ้งก็เลยบอกว่า อันนี้ กุ้งก็ไม่รู้นะว่าเขาชอบแบบไหน ก็เอาตามที่หัวใจเรียกร้องเลยเนาะ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาควรจะ จะมีแฟนหนุ่มหรือแก่ดีให้กุ้งอะแนะนำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาทำคลิป ออกความคิดเห็น ส่วนบุคคลของกุ้งเองนะคะเนาะแล้วก็ เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์จากเพื่อน คนรอบข้างด้วยที่จะมาเล่ามาแชร์ตรงนี้เนาะค่ะ ก็อย่างที่หลายๆคนเข้าใจเลยว่า คนที่อายุเยอะเนี่ยเขาจะเอาใจเรามากกว่าคนที่อายุน้อยนะคะ ถ้าเป็นพวกหนุ่มๆเนี่ยเขาจะ คือน้อยมากที่เขาจะมาเอาใจเราเนาะ พวกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่แบบเป็นเพื่อน เป็นเป็นเพื่อนชีวิตซะมากกว่านะคะ แต่ถ้าคนที่อายุมากกว่าเรา เขาจะเหมือนเป็นพี่เหมือนเป็นพ่อ แล้วก็เหมือนจะคอยดูแล take care เรา เพราะเขาเห็นว่าเราอายุน้อยกว่าเขาเยอะ เราอ่อน เราอาจจะอ่อนต่อโลกในสายตาเขานะคะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงจากตัวกุ้งเองเลยเนาะ เขาก็เหมือนเป็นห่วงเราว่าเราเอ่อเชื่อคนง่ายอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะบอกเราว่าเราอะอย่าเชื่อคนง่ายนะอะไรเงี้ย โลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่เธอคิดนะอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วเรารู้ แต่เขาคืออาจจะเป็นเพราะด้วยความที่เราเป็นบุคลิกแบบนี้ เขาก็เลยคิดว่าเราอ่อนต่อโลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะเหมือน take care เรามากกว่า อย่างแฟนกุ้งปัจจุบันเนี่ย เราอายุห่างกันแค่ สามสี่ ปีนะคะ คือด้วยความที่เราอายุใกล้เคียงกันเนาะ ก็คือฝรั่งถ้าเขาอายุยังไม่ถึง สี่สิบ เขายังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ แต่บางคนถ้าเขาคิดไวอายุประมาณ สามสิบ กว่า สามสิบห้า อะไรเงี้ย เขาก็เริ่มคิดได้แล้ว แต่เท่าที่กุ้งสังเกตส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ประมาณ เกือบ สี่สิบ เขาถึงจะเริ่มคิดได้กันนะคะ เขาถึงจะเริ่มรู้สึกว่า เออ ฉันไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าฝรั่งที่เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเขาอายุไล่เลี่ยกันนะคะ เขายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่เนี่ย เขาก็จะอยู่กันแบบว่าค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนช่วยกันสร้างมากกว่านะคะ จะไม่ค่อยมีหรอก จะมีน้อยมากๆที่จะให้แฟนอยู่บ้าน แล้วก็ผู้ชายจะออกทำงาน แล้วก็ให้เงินผู้หญิงใช้เป็นรายเดือนอะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่าหมดยุคหมดสมัยไปแล้วนะคะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนที่เยอรมันเนี่ยก็มีเหมือนกันประเพณีแบบคล้ายๆกับบ้านเราที่ว่าผู้หญิงอยู่บ้านนะ ทำงานบ้านทำอะไรไปดูแลลูกดูแลอะไรไป แล้วแฟนก็สามีก็จะเป็นคนที่ออกไปทำงานนอกบ้านหาเงินมามากกว่าอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้น ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่เหนือกว่าผู้หญิงไงคะ นั่นแหละ แล้วผู้หญิงเขาก็เลยออกมาต่อต้าน เหมือนออกมาสู้เพื่อศักดิ์ศรีของผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยคืออยากให้ศักดิ์ศรีมันเท่าเทียมกัน ผู้หญิงก็สามารถที่จะออกไปทำงานนอกบ้านได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าคุณมีแฟนที่อายุไล่เลี่ยกัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นวัยรุ่น เขาก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อย่างเงี้ย ฝรั่งที่เป็นวัยรุ่นแน่นอนแหละค่ะ ก็คือก็ต้องช่วยกันสร้างนะคะ เนาะ วัยรุ่นก็อย่างที่รู้แหละ เขาอาจจะเพิ่งจะจบเรียนมาหมาดๆ อายุการทำงานเขาอาจจะยังไม่มากพอที่เขาจะได้มีเงินเดือนเยอะที่จะเอาเงินมาตรงนี้ให้เงินเดือนคุณอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยต้องช่วยกันสร้างนะคะ แต่ก็ต่างจากกับคนที่อายุเยอะเนาะ ฝรั่งที่มีอายุเยอะแน่นอนละค่ะ ด้วยหน้าที่การงานเขาอายุการทำงานอะไรหลายๆอย่าง เขามีเงินเก็บแล้ว นู่นนี่นั่น เขามีทุกอย่างแล้ว เขาก็อาจจะสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้มาให้คุณได้เนาะ ซึ่งมันก็ต่างกันกับวัยรุ่นนะคะ เพราะว่าเขาก็เพิ่งจบมาใหม่ๆ แล้วก็สร้างตัวเนาะ แล้วก็ฝรั่งวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมานั่งเอาอกเอาใจเหมือนกับฝรั่งที่เขามีอายุเยอะ อาจจะด้วยความที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแล้ว เขาอาจจะรู้ว่าอะไรควรทำเพื่อผู้หญิง อะไรที่ทำแล้วผู้หญิงถูกใจ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ คนที่มีอายุเยอะกว่าเขาถึงสามารถที่จะดูแลผู้หญิงได้ดีกว่าหนุ่มๆนะคะ คนที่ได้ดีกว่าคนที่อายุน้อยกว่าเนาะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ฝรั่งแก่ขี้เอาใจ <laughs> ขี้เอาใจคือเอาใจเก่งนะคะ เนาะ ก็อย่างที่กุ้งเล่าให้ฟังเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ส่วนเรื่องบนเตียงเนาะ เรื่องบนเตียงเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ส่วนเรื่องบนเตียงฝรั่งหนุ่มกับฝรั่งแก่ต่างกันไหม กุ้งมองว่ามันแล้วแต่บุคคลมากกว่านะ นี้คุณสามารถที่จะไปหาอ่านในอินเทอร์เน็ตได้นะ <laughs> คือมันจะมีกรณีศึกษาให้อ่านเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าคุณอยากรู้จริงๆเนาะ แต่เท่าที่กุ้งเคยได้ยินนะ กุ้งเคยได้ยินว่าคนที่เขาเกษียณแล้วเนี่ย เขาไม่ได้มาเครียดเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรให้แบบคิดเยอะอะไรเงี้ย สมองเขาจะว่าง แล้วเขาก็จะคิดแต่เรื่องบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย บวกกับเขามีแฟนอาจจะสวยเอ็กแล้วก็ยังดูสาวสวยอยู่เลยอะไรเงี้ย เขาอาจจะนะทำให้ฮึกเหิมอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เท่าที่กุ้งเคยได้ยินมานะ อืม ผิดกับฝรั่งวัยรุ่น เขามีเรื่องให้เครียดเกี่ยวกับงานเยอะ กลับมาเขาอาจจะไม่มีสมองว่างที่จะคิดเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่ากุ้งมองว่ามันก็แล้วแต่คนแหละตรงนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปกุ้ง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ